โอเค สวัสดีครับ วันนี้กับผม Boom The Sky ใช่ไหมครับวันนี้ผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Push a Friend ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ โอเค มา map วันนี้ก็จะมาเล่นเกี่ยวกับแนวสามัคคีเช่นเคยนะ map นี้ก็เล่นไม่ยากนะครับ ก็จะเป็นการดันเพื่อนใช่ดันเพื่อนร่วมทีมแหละ ไม่ใช่เพื่อนร่วมทีมดิดันคู่จะเรียกคำพูดเป็นยังไงดี ไอ้น้อง เห็นแบบนี้แล้วมันจะรู้สึกยังไงครับ
เห็นนะพวกนึกถึงรถล้างเลยโอ้ปวดหัวแน่
<laughs> โอเคโอเค มานะครับคุณดูวิธีการเล่นมาตามพี่มา มันจะมีสีเขียวบอกอยู่ หาเพื่อน แล้วก็เล่นกับมัน เอ้ยน้องมานี่สิ มาใจเล่นมาใจอยู่ตีไหนมาใครจะเป็นคนใครจะเป็น คนขี่ ใครเป็นคนดันวะ
นี่เลย
เอ้ยน้องออกน้องออก <laughs> คนตีนนี่วะ
ใครเนี่ย เอา โอ้โห
ออกเขาไว้ออกเขาไว้น้องออกเขาไว้
โอ้โห
วันนี้
รถล้างชัดๆโอ้โห
มันดูมา เขาเองวะเดี๋ยวเขาเอง
นี่มันรถราง
เอ้ย เอาไปเขาเอง มา
รถราง V2
เนี่ยครับ มาใครจะเป็นคนดันครับวันนี้ผมจะเป็นคนดัน
ดูดิดูดิ
เอ้ยใช่เหรอ
มีกระโดดเบรกด้วยโอ้โห
เอ้ย มา
กระโดดอะไร
เริ่มต้นเอ้ยมีโดนด้วยเหรอเพิ่งเห็นนะเนี่ย
เฮ้ย มี
อ้าวกูตีน อันนี้บอมนะตัดทีละจะไปกินอะไรมากคนดูโอ้ชนดอกไม้
ใช่
อ้าวเอ้ยมีโดนด้วยเหรอ ไอ้ว่า ยังไม่ได้กระโดดเลยมันโดนเองเหรอ
โดดได้
ไม่ประเด็นคือมันโดดเองเหรอ
ไม่ผมกดลง
เอ้ย โอ้ยแมปอะไรวะเนี่ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเสียจัด
หยุดไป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 เอ้ย เกือบ
ไปเลยไปเลยไปเลยเอ้ย
ไปเลยไปเลย
อย่าเพิ่งไปเลยไปเลย
ว่า ต้องรอก่อนป่ะ นะแบบนี้คนเราต้องเล่นใจเย็น ก็กระโดดเหรอ อ้า
อ๋อ
ว
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยมีการชนกันเกิดขึ้นมา
เอ้ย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 เบรกเบรกเบรก
เบรกได้แล้วเบรกได้แล้วเอ้ยน้องพี่ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ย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 โดนโดนโดน
เอา เอ้ย
เอาเอาเอา ไม่ปี
เอาชนเลยชนเลยชนเลย
เอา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 
ชนเลย
ไปแน่ นี่ไง เออไปเลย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 
ไปไปไป
โอเค
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ไปใช้ความเร็วแล้ว
อย่าโดดละกันน้อง
โอเคพี่ เฮ้ยมันจะง่ายนะ
เพี้ยนคุณเนาะ มันกวนตีนมันโดดเองไอ้เหี้ยมึงกระโดดเองเหรอเนี่ยกระโดดซะน้อง
เออ เฮ้ยสามัคคีมาก
ไปเลย
ไปเลยความเร็ว
ไปมาเน้น ด่านนี้ไม่เน้นเกะแบบนี้ผมจะไม่เน้นเล่นเล่นผ่านนะครับผมจะมาเล่นแบบเอาฮานะครับ ไปโดดข้ามน้องโดดโดดโดด
เอ้ยเอ้ยต้องผ่านแล้ว
เอ้ย
เพื่อ
ยังมีหนามด้วยก็ไม่บอก เออเออเอ้ย ไอ้ยังไงท้องไงไส้ยา
เบรกอยู่เบรกอยู่
ไอ้ยางขี้เคียเลย มา
ขับรถแป๊บ
เออ จำได้ว่าเราถึงจุดนี้แล้ว เบรกทำไมน้อง อ๋อมีหนามด้วย ไปไป เดี๋ยวไงเนี่ย โดด
อะไรเนี่ย
เอ้ย
จะเป็นไม่ต้องโดดก็ได้
ดูข้างหน้าสิน้องตีนตกเข้ามา เอ้ยเราต้องรีบไปว่ะ เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เกือบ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 
ไปพี่ไปเลย
เอ้ย
เอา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 
เอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเกือบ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 
เฮ้ย ไปเลยมาดิโอ้โห ไปปลดล็อกด่านสองละ
เฮ้ยด่านสองแล้วเหรอ โอเคเห็นแล้ว
ไปรวดเร็วรวดเร็ว
เอ้ย
ได้ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้น
เด้งต้องเด้งเด้งกระโดดกระโดด พี่ถอยหลังอยู่
เราไม่ได้ง่ายอย่างเดียวเลย
คงจะ
เอ้ย
เออ
อ้อ
เหี้ยอะไรเนี่ย
อ้อโดนแล้ว
โดดรัวๆสแปมโดดสแปมโดดสแปมโดด
โดนแล้ว เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไปน้องเดินหน้าเต็มกำลัง
โอ้ติดแล้ว
โอเคมาไอ้น้องเดินหน้าเต็มกำลัง แต่มีวิธีหนึ่งว่ะน้อง คงไม่ยากใช่ไหม
ไง
นี่ นี่
ไปเลยไปเลยยาวไปเลย
ไป
เอา
โอ้ประตูปิดละ หาที่จะได้ไป
อืมอืม
ไปไป โอเค โอ้โหมานี่คือด่านถ้ำมันจะมีหินย้อย ถ้าตกใส่หัวเรานี่มีตายหน้าดูเลย
easy เอ้ย เรากระโดดเลยไหมนี่
โอเค ไปทางไหนต่อทีนี้
ซ้ายซ้ายซ้าย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยระวังระวัง
มองไม่ได้เหยียบน้ำมันทำให้สโลว์ โอเค
อืม
ไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ
ไปไปนิ่ม
เอ้
ๆเฮ้ย
ยเกือบแล้วน้อง
เบรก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 
พี่อยากรู้นะว่าน้องนั้นอยากไปเร็วนะ กระโดดซะน้อง เอ้ยยัง
ไม่ต้องไม่ต้องประมาทกัน ไปเลย let's go
ไปไป let's go
เฮ้ยถึงครึ่งทางแล้ว
เอ้ย โดดเลยเหรอ
ดูดีดูดีมีหนามด้วยเนี่ย
เออ
เห็นไหม นั่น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 
แสดงว่าติดแงกเกียเลย
บักอะไรอีก
เอา
เอ้า
ไอ้ยี่บ้าจริง
ครึ่งเขียวโอเคมาถึงด่านนี้แล้ว
มาถึงจุดเดิมแล้วเอ้ยน้องไม่ต้องโดนเดี๋ยวบ้าตอนนั้นไม่เอาหาเลยนะ
โอเค
เออ
เฮ้ยดูดีดูดีมีก้อนหินด้วยน่ะ
เขาบอกว่าให้ซ่อนอยู่ที่หลุม
เฮ้ย
อ๋อไป
เพื่อหลีกเลี่ยงถูกก้อนหินทำลาย นั่นไงนั่นไง
เอ้ย ว่าเราเป็นคนขี้กลัวเราต้อง หลบซ่อน แบบแรกเลย เราเป็นคนประมาทเอ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยลืมไปแล้วว่าเดินทางถ้าจะเลี้ยวซ้ายกดขวานี่หวะ โอ้ยก้อนหินมา
มาอีกแล้ว
ไปเดินหน้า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 เต็มกำลัง
เร็ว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 
เดินหน้าเต็มกำลัง
เร็ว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 
เฮ้ยรอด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 
ไปเลยไปเลย
รอดรอดรอดน้องคิดว่าจะทันหรือจะทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าทัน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 ไอ้เหี้ยเหยียบน้ำ ไอ้เหี้ยก็โชคดีที่น้องกดกระโดดต่อย
ทันทัน อีกสักก้อนอีกสักก้อนอีกสักก้อน ไปเลย
ให้ไหลตะก้อนหน่อยไหลตะก้อนหน่อยได้แล้ว
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยติดแงดติดแงดเข้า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  เอ้ยมันมาพอดีว่ะ ว่ามันต้องเลี้ยวโอเค ไม่ต้องแล้วเลี้ยวเข้าไปโอ้โหจบพอดีเลยมา ถึง checkpoint จุดที่สองยัง
เฮ้ยครึ่งทางแล้ว
ไม่รู้ว่าถึง checkpoint จุดที่สามยังโอ้โห ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยต้องดูสิดูข้างบนดิสีเขียวน่ะ
นะ
โอ้โห อุทานออกมาเลยว่า
อะไรนะ
ถ้าผมตายตายนี้นี่ผมคงอ้อนวอนพระเจ้านี่ว่าผมไม่อยากเกิดอยู่ที่จุดเริ่มต้น เฮ้ย checkpoint ที่สามแล้วว่ะเฮ้ย
โอเค
แสดงว่า
เฮ้ยตามใครเนี่ย
เส้นทางยังอีกยาวไกลเฮ้ย ฟาร์มใครนะทำไมมันดูรกร้างงี้
เอาลูกนี่
เฮ้ยไก่ว่ะ
อ้าว เช้าวันที่สดใส
เอ้ย ไก่ไม่ อะไรเนี่ยบ้าบอก
กระโดด เอาเออ
เฮ้ยเฮ้ย
จุดนี้อย่าลืมนะน้องให้กระโดดนะกระโดดกระโดดกระโดด เออ กระโดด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 เออ นั่นแหละ เออกระโดดเอ้ยเกือบไงท้องไงไส้
เฮ้ยข้างหน้าอะไรเนี่ย
ต่อไปต่อไป
ไปเนี่ยระวัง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 
กลัวหนามที่ไหนวะแต่กลัวไม่ผ่านมาก่อนตอนนี้
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
โอเคเอ้ยเกือบอ้า
เฮ้ยเฮ้ยจะผ่านแล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่บอกไปก็ไม่ไปยังไงหยุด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 ก่อนหยุดก่อนหยุดหยุด
เออ
เออนั่นไง
เออเออเออ
หยุด
อ๋อ ลืมดูเลยมีไฟแดงไฟเขียวเหมือนเดิมแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้มันเป็นป้ายแดงป้ายเขียว อย่างนี้นี่เอง
ได้
โอเค
ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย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 
หยุดก่อนหยุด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 
หยุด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 
เราต้องคิดแล้วคิดเองว่ะ เอ้ยเกือบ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  เอ้ย
น่ะน่ะ
เอ้ยเฉียดเอ้ย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เกือบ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 
ไปได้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  หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดหยุด
หยุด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 เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ย ไปเลยไปเลย
กระโดดเลยกระโดดเลยน้องกระโดดข้ามเออ
ไปเองแล้วกัน
อุ้ย
เฮ้ยจะชนะแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ดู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 เส้นชัยดิดูเส้นชัยดิ
แต่ว่าเฉพาะของโลกแรกที่จะชนะ โลกหนึ่ง
เฮ้ยคลิปแรกเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม เฮ้ยหยุดหยุดหยุดก่อนบอกให้หยุด
ข้อควรระวังให้กระโดด ไม่เห็นหรอกข้างหน้านะเป็นหลุมเป็นบ่อนะไปโดด
เห็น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 ไปเลย
เอ้ยอย่าพึ่งพี่ยังหน้าพี่ยังไม่ตรง
กับพี่ เอือ
ว้า
เอือยังโอ้โห
เอา กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้น้อง
เอ้ยระวังหลุมดูหลุมแป๊บ
พร้อมโดด
ไปเลย
โดดเลย เออ เอออู้
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเกือบตกเกือบตกไปโยรอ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 กวนรอขึ้นคำว่ากูเออไป
เบรกเบรก ไปเลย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 
เออ
อะไรอ่ะ อย่าปล่อยให้ไก่สัมผัสคุณเอ้ยอย่าโดนไก่สินะเอ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยไก่ไก่
เฮ้ยไก่โรคจิตไว้
เอาเอาเอา ไอ้เหี้ยไก่ไก่ไก่เขามีแต่ไก่จิกแต่แต่บนปากโอ่งอันนี้ไก่จิกแต่แต่บนรถเข็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจะชนะแล้วเฮ้ย
เฮ้ยน้ำมันใช่ไหมรู้เลยว่าต้องลื่นแน่นอน
โอ้โหเกือบยางแตกดีกว่า
กูเหยียบแม่งเลยเออยอมยางแตกเลยเกลียดแล้ว
เฮ้ยอะไรนะ
อ๋อ
อะไรเนี่ย
โอเค
เอ้ยไปเลยไปเลยสะพานสะพานสะพาน
ทั้งคนดันทั้งขึ้นรถรางเอ้ย
ผ่านแล้ว
อย่าเพิ่
เย้
งปิดนะอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดข้ามสะพาน
อย่างนุ่มนวลเฮ้ย
เออ
ล็อกสี่ละ
ถึง checkpoint ที่4แต่อย่าให้โดนไก่เอ้ยไก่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  เฮียแม่งมี damage ด้วยไก่จิก
โอ้ไก่จิกคนตายนะเนี่ยไก่จิกผู้ใหญ่ตายเนี่ย
ระวังบ่อทราย
เฮ้ย
ไปโดดน้องโดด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 
เฮ้ยละเอ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เฮียอะไรเนี่ย โดดเออ
เอ้า
โอเคกูรู้แล้ว
ระวังขั้นระวังขั้น โอ้โหยางแตกนั่นนี่ เออ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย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  เฮ้ยไปเลย
ใครขยับเป็นเกย์
นี่ไง เกือบ
ขยับ ขยับขยับคือตายวะน้องกูรู้แล้ว
อยากเป็นเกย์
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยยิ่งยังแฟบเป็นยิ่งช้าวะน้อง
เนี่ยหุ่นมนุษย์ยูไหมเนี่ย
เอ้ยผ่าน
เฮ้ย
เอ้ยดูยางเลยสิยางเลย 53%
เฮ้ยแค่ผ่านแล้วเฮ้ยเห็นไหมน่ะเอ้ยมีโลกที่สองด้วยนะพี่
ไม่โลกที่สองเหรอ เราเล่นให้จบโลกหนึ่ง
เราเอาแค่โลกหนึ่งก็พอแล้ว
เอ้ยไก่จิกไอ้ไก่จิก
เฮ้ยไก่จิกเด็กตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะกระดาษแห่งความตายกระดาษแห่งความตายอะไรเนี่ย ต้องมีอะไรชอบมาพากลแน่ ต้องมีเหลี่ยมอ่ะ
กระโดดสิน้องกระโดดข้าม โดด
ไปเลย
เออเอ้ยเอ้ยโลกสองเอ้
เฮ้ย
เอาอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอเคนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้แก่ช่อง Boom The Sky Channel ด้วยฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ถ้าอยากให้เราทำต่ออย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าจะทำให้โลกสองหรือว่าพอแค่นี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ถ้าอยากให้ทำแบบอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะโอเคงั้นก็จบไปละบ๊ายบายไว้เจอกัน